มามาเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยแอบสวีทนะคะ มามา มาฟัง <laughs> ฟังไปฟังมาก็ขำขำเนาะ ฟังจนเหนื่อย ฟังสุเทพของขึ้น จัดไปสุเทพของขึ้น เรื่องส่วนตัวเรื่องนะ คนฝั่งโน้นแหละ พวกเราก็แยกฝั่งแยกฝาไปก็ ของขึ้นจริงๆสุเทพใช่ค่ะใช่ค่ะ จัดไปจัดไปสุเทพนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนเรานะคะ เพราะว่า ถ้าคนไหนไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว ไปเกาะไปแกะนะคะ ถึงจะมีเขาไปเกาะไปแกะเรื่องอื่นเขาก็ไม่ได้ยอดได้อะไรมั้ง เนาะไม่มีจุดยืนของตัวเองชีวิตไม่มี ไม่หาอะไรทำนะคะ หาอะไรทำก็ไปหา ไอ้ เท่าทงเท่าเทาทำมันไม่ดีนะคะ สู้ ไปอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้วิไปเห็นมา เห็นกับตาเห็นกับตาลุงพลนี้ขยันมากขยัน ขนาดเราจะ ไปใส่ซองทำบุญนี่ ยังว่าวิวางไว้เลยลุงไปบอกว่าไปหยอดตู้หยอดตู้วาง แกไม่มีเวลาแกปิดหน้านะ พี่ก็วิ่งไปกอดสุเทพนะ ไปเห็นมากับตานะคะ ทุ่งนาตอนนี้ ลานองค์ปู่สวยงามจริงๆนะคะ ลานองค์ปู่สวยงามไปจอดรถน้ำตาไหลเลย <laughs> จอดรถ แล้วก็โชคดีปู่ให้โชคปู่ให้โชคนะคะ คนไหนไม่มีจุดยืน นะคะจุดยืนหมายถึงว่า กลุ่มที่ออกไปจากลุงนะคะไม่มีจุดยืนหนึ่งตอนนี้ลุงยิ่งได้ที่ดินเป็นของตัวเองสวยงาม กับช่องขอเอ่ยชื่อช่องมดพวกเราติดตามมา3 ปีนะคะ เมื่อก่อน สุเทพก็ไม่ได้มาอยู่กับลุงนะใช่ใช่ก็มองไม่ได้อยู่มาอยู่กับลุงแต่ สุเทพเขา จะเรียกว่าฉลาดก็ไม่เชิงฉลาดเพราะว่าหนึ่งสุเทพบอกว่า เมื่อก่อนนี่มุดไปทุกช่องเหมือนกันแต่ตอนนี้สุเทพเข้ามายอมรับนับถือว่าเขามากับตัวกับใจนะคะแล้วก็เขา เป็นคนฉลาดที่ว่าคนจริง คนไหนที่กลับตัวกลับใจเรา ก็ยกยอนะคะแล้วก็ ให้เกียรติเขาไปเห็นมาตัวเป็นๆแล้วล่ะไปกอดแล้วสุเทพนะ <laughs> แล้วก็ คนที่ออกไปนี่แม่ คนเรา ออกไป สรุปไม่ต้องไปดูอะไรมากมายสรุปความแค้นฝังหุ่นแค้นส่วนตัวหรือว่าเป็นแค้นเพราะว่า ลุงไม่ให้อยู่ด้วย คนเราจะอยู่ด้วยกันมันต้องเคารพสิทธิของกันและกันอันนี้ พอออกไปแล้วก็เขาก็เลยมาฟาดไอ้คนไม่มี ผมนั่นแหละค่ะคนไม่มีผมเดี๋ยวไปหาก่อนนะ ไปหาในตู้ก่อนซ่อนมัน เอาไว้ในตู้นี่คนไม่มีผมอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะอ๋ออยู่ข้างบนตู้เลย หาก่อนนะคะคนนี้ ของขึ้นเหมือนกันนะคะ มีอาชีพดีๆเธอก็ไม่ไปทำหาเจอแล้วอยู่ข้างบนนี่ คนนี้กับคนนี้ แหม จะไปเทียบกับคุณนาทีได้ยังไงสองคนนี้ ใครรู้จักสองคนนี้ยกมือขึ้น <laughs> พี่เขียนเอาเองอันหนีบหูมันอันนี้หนีบหูอ่านสิ ภัยสังคมนะเนี่ยเดี๋ยวระวังนะ อีกคนนี้ก็อยู่ในแดดังนี้ อยู่แต่ใต้หน้ากากภัยสังคมนะจ๊ะหล่อน คนนี้ <laughs> อ่านออกไหมวิวิเขียน ให้อ่านใครอ่านท่าน คนไม่มีผมอ่ะ เกือบเงือบเกือบเงือบอ่านแล้วเร็วใครอ่านใครอ่านจะให้ ใครอ่านถือว่า <laughs> วิเขียนนะคะ กรุณาไปหาอย่างอื่นทำเถอะหยุด นะคะ ถ้าไม่มาก่อลุงไม่รู้มันจะทำอะไรใช่ไหม จัดไปสุเทพจัดไป จัดไปก็ฟังสุเทพของขึ้นวันนี้ พี่น้องขึ้นพี่ก็ขึ้นเหมือนกันนั่นแหละฟังข่าวทุกวันเนาะตั้งแต่ ข่าวตั้งแต่3 ปี ตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่ปี เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่11ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะตอนนี้ทำไมทุกวันนี้คดีแปลกๆเยอะคดีเด็กหายนี่คดีอย่างตอนนี้ก็เหมือนกันเนาะมันแปลก ไม่รู้พ่อแม่ทำจิตใจด้วยอะไรเราก็ไม่ เนาะคนเราเนาะคนเราเนาะ คนเราถ้าเราทำไมต้องไปหลบหลบซ่อนต้องหนีหัวซุกหัวซุนเรามีสวนเราก็ทำสวนไปสิมีงานอะไรเราก็ทำไป คนถ้าไม่ขี้เกียจไม่อดไม่อยากงานค่ะ ดิฉันมาอยู่เมืองนอกทำงาน21 ปีจนเกษียณตอนนี้วิวีเกษียณแล้วนั่น ดูรีดตา เกษียณแล้ว ไม่อดไม่อยากอยู่บ้านเราก็งานทำก็เยอะนะคะ ถ้าคนไหนรู้จักทำการทำงาน นะคะเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจซะนะบอกไปแล้วนะคะ อย่าหลบหลบพวกคุณจะหลบหลบซ่อนๆแต่ละคนอายุก็เยอะแล้ว ก็ยัง <sighs> ขั้นแขวอยากเว้า